สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตร จะพาเพื่อนๆมาพบกับมะลินะครับ จะมาบอกวิธีการปักชำมะลิ ปักชำยังไงให้รอดทุกกิ่ง ปักชำยังไงให้รากเดินดีนะครับ นี่ครับสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการแต่งสาวมะลิต้นแก่ๆต้นโทรมๆนะครับทำการแต่งสาวเพื่อ ให้มะลิเขาแตกยอดใหม่และก็มีดอกดกนะครับ นี่ครับมะลิต้นนี้ผมปลูกไว้นานแล้วกิ่งยาวยืดกิ่งเยอะ บางกิ่งก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ยครับผมก็เลยได้ตัดแต่งกิ่งออกนะครับ ส่วนกิ่งที่ตัดออกเหล่านี้แหละครับ ผมจะนำไปปักชำนี่ครับอย่างมะลิต้นเก่าๆต้นนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันออกดอก เราก็ทำการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ อัดปุ๋ยเร่งดอกลงไปนะครับ แค่นี้ก็ได้มะลิที่มีดอกดกนะครับ ส่วนกิ่งนะครับ กิ่งที่ผมตัดแต่งออกไม่ได้ทิ้งนะครับ ผมเอามาปักชำนะครับ นี่ครับเป็นการปักชำกิ่งมะลิ ก็ตัดเป็นข้อนะครับ ตัดเป็นกิ่งท่อนละประมาณสามข้อใบ ก็วิธีการเลือกกิ่งมะลินะครับ ก็เลือกกิ่งที่มีสีเขียวเข้ม และก็ใบสีเขียวเข้มนะครับ กิ่งเหล่านี้ โอกาสรอดโอกาสติดเนี่ยจะดีมากนะครับ เนี่ยครับตัดแต่งเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัดสักกิ่งหนึ่งสักประมาณสามข้อใบ ส่วน ด้านปลายนะครับ ด้านปลายก็เหลือใบไว้หน่อยหนึ่งครับ อาจจะเหลือไว้สักครึ่งใบนะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดให้หมดนะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการตัดแต่งกิ่งมะลิเพื่อที่จะนำไปทำการปักชำนะ มะลิก็เป็นต้นไม้ที่สามารถปักชำได้ง่ายนะครับ การขยายพันธุ์ก็ทำง่ายโดยไม่จำเป็นต้องการตอนกิ่งนะครับ เพราะว่าการตอนกิ่งเนี่ยใช้เวลาและก็ คือทำทีละเยอะๆไม่ค่อยได้นะครับ คือมันจะเสียเวลานะครับ การตอนกิ่ง ซึ่ง เรานำมาปักชำแบบนี้ จะทำให้ได้ จำนวนเยอะแล้วก็ทำได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ครับกิ่งมะลิที่ตัดแต่งออกนะครับ เราไม่ได้นำไปทิ้งนะครับ นำมาตัดแต่งแล้วก็นำไปปักชำเราก็จะได้มะลิเป็นต้นใหม่ๆ ได้อย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวใต้คลิปผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้นมะลิที่ได้จากการปักชำนะครับ นี่ครับเป็นการเลือกกิ่งเป็นการลิดกิ่งแต่งกิ่งเพื่อที่จะนำไปปักชำนะครับ ก็พยายามเลือกเอากิ่งที่มีสีเขียวเข้มนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ได้กิ่งที่เป็นสีน้ำตาลมาด้วยนะครับ ก็ลองเอามาทำดูนะครับ ก็ มีทั้งกิ่งสีน้ำตาลแล้วก็กิ่งสีเขียวเข้มนะครับ ตัดแต่งเสร็จก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ประมาณสามข้อใบนะครับ กิ่งหนึ่ง เวลาปักก็ให้จมไปหนึ่งข้อนะครับ และอีกสองข้อก็เหลือไว้บนดิน รอการแตกยอดใหม่ วันนี้จะใช้น้ำยาเร่งรากเป็นตัวช่วยนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาน้ำยาเร่งรากยี่ห้อนี้แต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ยี่ห้ออื่น หรืออาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับ ผมก็ใช้ประมาณครึ่งฝา ผสมกับน้ำให้เจือจางนะครับ ซึ่งวิธีการใช้น้ำยาเร่งรากมันก็มีฉลากบอกอยู่ข้างขวดนะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆจะใช้นะครับ ก็ลองไปหาซื้อตามร้านขายต้นไม้นะครับ เป็นน้ำยาเร่งรากยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ก็ฉลากการใช้ก็ มีอยู่ข้างขวดนะครับ ซึ่งการแช่กิ่งมะลิที่จะนำไปปักชำนะครับ ก็ ควรแช่ให้นานมากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ยครับ ก็แช่ทิ้งไว้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อาจจะแช่ไว้เป็นวันก็ยิ่งดีนะครับ นี่ครับ เมื่อแช่ไว้ของผมแช่ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แช่ไม่นานมาก ก็นำมาปักชำในดินนะครับ ดินที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นดินร่วนนะครับ เป็นดินร่วนผสมด้วยแกลบดำ แต่ด้านบนกระถางที่เห็นเป็นกาบมะพร้าวสับเนี่ย ผม โรยบนหน้ากระถางอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ผสมในส่วนของ ดินแต่อย่างใดนะครับ เป็นการปิดหน้ากระถางไว้นะครับ เผื่อเวลาปักชำเสร็จ เผื่อเวลารดน้ำ ดินจะได้ไม่กระเด็นออก ง่ายๆนะครับ สำหรับดินการปักชำมะลิ ใช้เป็นดินร่วนร่อนเอาแต่ที่ละเอียดบวกกับแกลบดำนะครับ ก็จะ ช่วยให้รากของมะลิออกดีเดินดียิ่งขึ้นนะครับ หรือหากเพื่อนๆใช้เป็นวัสดุอย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุยมะพร้าวก็สามารถที่จะนำมาปักชำได้ด้วยนะครับ แต่การใช้ขุยมะพร้าวหรือว่ากาบมะพร้าวสับเนี่ยก็ควรแช่น้ำนะครับ แช่น้ำเอาสีแดงๆออกนะประมาณ สองถึงสาม คืน แล้วนำมาล้างน้ำก็จะสามารถนำมาใช้ปลูกต้นไม้หรือว่าใช้เพาะชำต้นไม้ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับสำหรับการ อ่า ใช้ วัสดุปลูกอย่างขุยมะพร้าวแล้วก็กาบมะพร้าวสับนี่ครับ ส่วนชุดนี้ทำไปเมื่อประมาณเดือนก่อนนะครับ ก็มีการแตกยอดแตกหน่อออกมานะครับ ผมก็จะดึงลองดึงให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ารากจะเยอะขนาดไหน อันนี้เป็นการปักชำไว้ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับสำหรับชุดนี้นี่ครับ รากเดินดีมากนะครับ ไม่เพียงแต่มะลินะครับ เฟื่องฟ้าก็โอกาสรอดเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับการปักชำของผม และนี่แหละครับก็เป็นต้นมะลิที่ผมปักชำแล้วก็แยกลงกระถางอีกทีนะครับนี่ครับ ดูๆแล้วกิ่งก็อาจจะยาวยืดไปสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าโดนแดดได้ไม่เต็มที่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับมะลิ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งยิ่งตัดกิ่ง ยอดใหม่ก็ยิ่งเยอะดอกก็ยิ่งเยอะนะครับ การปลูกมะลิก็ควรให้ อยู่ในที่แดดเต็มวันนะครับ แล้วก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยจะได้ดอกที่ดก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ